วันนี้กลับมาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ ห่างหายกันไปหลากหลายคลิปเนาะ เพราะว่า อ่าได้เดินทางจากจังหวัดตรังมาอุบลราชธานีนะคะ มาบ้านพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ สวัสดีค่ะยังน้องขวัญ อ่ะมีคอมเมนต์เมื่อวานที่สาได้เพิ่งไปเปิดอ่านนะคะว่าทำไมไม่พูดถึงตมเข้ายากมั่งอ่า อาจจะมาพูดง่ายๆนะคะว่าตมเข้ายากคือ คืออะไร แล้วก็มีแบบไหน ก็มีเคสของคนที่อ่านั่งเครื่องบินลำเดียวกันมาแล้วเขาก็ไม่ผ่านเนื่องจาก เนื่องจากอะไรรู้ไหมทุกคน เขาไม่ได้เตรียมเอกสาร อ่า ที่พอจะมีความน่าเชื่อถือ เพียงพอสำหรับ ในการใช้ประกอบที่จะเข้าไปในประเทศ เกาหลีใช่ไหมคะ คือเหมือนสาเราก็เตรียมไปแบบเตรียมให้มันดูเยอะๆไปก่อนนะทุกคนเขาไม่มีเวลามาดูเยอะหรอกทุกคน เขาก็ต้องรีบดูรีบเสร็จเพื่อที่จะคิวต่อไปถูกไหม แล้วสาก็พิมพ์ไปประมาณเนี้ย ความหนาของมันอะความความความหนาของของ เอกสารที่เราใช้ยื่น หน้าแรกก็จะเป็นบุ๊กของโรงแรม หน้าที่สองก็จะเป็นบิลตั๋วไปกลับ ไม่ใช่สิ หน้าแรกเป็นตั๋วตั๋วไปกลับ แล้วก็ที่สองคือบุ๊กโรงแรม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอะไรก็ว่าไปนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไป นะคะ ซึ่งเด็กคนนั้นเป็นเด็กอีสานทั้งสองคนเป็นผู้หญิงนะคะ จะไปทำงานเกษตร แต่เขาไม่ได้เตรียมณจุดๆนี้มา ติดตมทั้งสองเลยค่ะ เข้าห้องเย็นทั้งสองเลย นั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องเตรียมข้อมูลหรือเอกสารให้ชัดเจน นะคะ คือถ้าเราเตรียมเอกสารครบปุ๊บ เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องที่เราจะพูดภาษาอังกฤษมากไม่ได้ เพราะเขาก็จะไม่ค่อยถาม เขาจะมีเวลาแค่นั่งดูเปิดดูว่าคุณยื่นอะไรไปให้เขาใช่ไหมคะ พอเขาดูว่า เออ เนี่ย เออนะ เอกสารมันก็เออพอสมควร เขาก็จะ อ่า ไม่ได้ถามอะไรมาเรามาก อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะผ่านตมยากคือหนึ่ง การแต่งตัว แต่งตัวดีเกินไป ก็ไม่เหมือนนักท่องเที่ยว แต่งตัวน้อยเกินไปก็เหมือนแรงงานผิดกฎหมายนะคะ วันนี้มาอัดให้แล้วนะคะคลิป นะ คือสาก็ลืมคิดไป เออทำไมกูไม่ทำ เออเออโทษนะคะ คือทำไมไม่ทำ คิดไม่ได้ คิดไม่ทันเหมือนกันนะคะ อ่ะ วันนี้จะมาบอก แล้ว เหมือนเราไปหน้าหนาว เราจะไปแต่งตัวเหมือน high season เหมือนหน้าร้อนก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับฤดูนั้นๆ เหมือนกับเราจะไปเที่ยวจริงๆ เหมือนตอนนั้นสาไม่ได้ใช้จริงนะในชีวิตประจำวันก็คือมีหมวกหมวกไหมพรม มีอีที่ปิดหู มีอะไรคือเราก็พยายามทำตัวให้เราเหมือนนักท่องเที่ยวให้มากที่สุดนะคะ แล้วตอนเราเดินลงตั้งแต่ สนามบินอินชอนกำลังจะเดินเนี่ยตั้งแต่ลงเครื่องเลย ทุกคนทำตัวให้เป็นปกตินะไม่ต้องแบบมองซ้ายมองขวารูปริบรูปลับรูปลับไม่ต้อง เหมือนเราไปกับแฟนเราก็คุยกับแฟนแบบธรรมดาแล้วเราก็คิดในใจแค่ว่าเออฉันมาเที่ยวกับแฟน คือเราต้องสมมุติตัวเองให้ได้ สมมุติสถานการณ์นั้นๆให้ได้ เพื่อไม่ให้มีพิรุธเพราะว่าอันนี้เรื่องจริงหรือไม่จริงไม่ทราบ มันจะมีกล้องวงจรปิดที่ตม.จะมีอีกหนึ่งชุดที่นั่งดู อ่าพิรุธของคนอยู่แล้ว นะคะ ซึ่งอันนี้จริงหรือไม่จริง เราก็ทำทำตามไว้ก่อนนะทำตัวให้ปกติไว้ก่อน อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า การกรอก กรอกข้อมูล ให้ดีและให้ง่ายที่สุดคือทุกคนต้องกรอกให้เสร็จบนเครื่องบิน กรอกผิดตัวเดียวเข้าห้องเย็นนะคะ คุณมีพิรุธในการกรอกเอกสารที่ไม่ชัดเจน คือตอนที่สาไปอะลำสามีประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยคน น่าจะถึงนะเพราะลำใหญ่มาก ได้เข้าไปประมาณร้อยกว่าคนเอง นะคะ และหนึ่งในผู้โชคดีก็คือมีสากับแฟนก็คือได้เข้ากันไป บางคนผิดพลาดตรงที่การกรอกเอกสาร แม้แต่ภาษาอังกฤษตัวเดียวทุกคนยังได้เข้าห้องเย็นนะคะ เรามีเวลาเหลือเฟือเลย อยู่บนเครื่องบินเรามีเวลาเหลือเฟือมากในการออกกรอกเอกสาร เพราะฉะนั้นดูให้ครบ ดูให้ถูกต้องแล้วก็ดูให้ชัดเจนนะคะ ก็คืออ่า อ่าแบบตั้งแต่ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด วันไปวันกลับ กรอกให้ชัดเจน นะคะ อ่าเราพยายามให้มันมีปัญหาน้อยที่สุด แล้วตม.เขาจะไม่ยุ่งอะไรกับเราเลย ถึงแม้ว่าการแต่งตัวเราอาจจะไม่ได้ดูดีมาก แต่เขาก็จะไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราเลย แม้กระทั่ง เราแต่งตัวแบบพอดี อย่าเยอะ อย่าเยอะไป อย่าน้อยไปนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งตัวเยอะ เขาก็ว่าเราไปทำงานนวด เอ่อ ถ้าเราแต่งตัวน้อยเกินไป เขาก็ว่าเราไปเป็นแรงงานบ้านเขาใช่ไหมคะทุกคน อืม เราก็ต้องแบบพอดีพอดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เงิน ตอนสาไปสาแลกเป็นสองสกุลเงินนะคะ ก็เป็นดอลลาร์ ดอลลาร์กับวอน เพราะว่าเราเอาไว้แก้ก็คือ <laughs> สวัสดีค่ะ นานาป้าป้าอ่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะ เก่งจังเลยลูก สวัสดีค่ะ <laughs> นางอยากเข้ากล้องด้วยนะคะ นางเห็นแม่อัดคลิปอ่ะ สาแลกออกไปเป็นสองสกุลเงิน ดอลลาร์สองหมื่นห้าแล้วก็วอนสองหมื่นห้านะคะ เพราะว่า อ่า อย่างน้อยๆคือดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้ในประเทศเกาหลีอย่าง มันมีร้านร้านรับแลกมีร้านคือสะดวกกว่าเงินสกุลอื่น แล้วก็เรทเงินตกก็จะไม่ตกมาก ส่วนวอนเกาหลีเราก็ใช้ได้ปกติเลยนะคะ เออ ถ้าสมมติไปสองคนผัวเมียก็คนละสองสองหมื่นห้าแลกอย่างละหนึ่งสกุลไว้ แต่เหมือนอ่าเหมือนบางคนถ้าไปคนเดียวก็แลกดอลลาร์สักหมื่นแล้วก็อนุสักหมื่นห้าอย่างน้อยมีสักสองหมื่นห้านะคะ ในการที่เราจะเอาเงินเข้าเกาหลี แต่ในกรณีเคสของสาคือเราไม่ได้โชว์เงินนะคะเขาไม่ได้ถาม อืมเขาไม่ได้ถามนะทุกคน ทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่ายากหรือง่ายอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ ศึกษาหลาย ๆ คลิป ไม่ต้องไม่ต้องเฉพาะแต่คลิปสานะ เพราะว่าคลิปสาก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น ไม่ได้ตัดคลิปตัดต่อคลิปเป็นเรื่องเป็นราวแบบ เออนะ ไม่ได้ขนาดนั้น อ่าในอ่าคลิปของพี่ๆเขาหลาย ๆ คนเขาทำไว้ดีมากนะ ลองไปหาหาดู แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้อยากจะมาพูดถึงว่า ยังมีคนที่ยังโดนหลอกอีกนะคะ ตอนนี้เกาหลียังไม่เปิดประเทศยังไม่ได้ฟรีวีซ่าเลยนะทุกคน ตอนนี้ขอให้หยุดหยุดก่อน ตอนนี้มีคนโดนหลอกมาก มากจริงๆ ไปดูใน ติ๊กต็อก พี่ๆเกาหลีมาลงเตือนกันตลอดเลยว่าไม่มีนะคะ ตอนนี้เกาหลียังปิดประเทศอยู่ ทุกคนต้องเชื่อพี่ๆเขานะ พี่ๆเขายังยังรู้ดีกว่าเราอีกนะ เราอยู่ไทยอ่ะ เรากลับมาไทยแล้วใช่ไหมพี่ๆเขาอยู่ในเกาหลีพี่ทุกคนต้องเชื่อพี่เขานะคะ คือโดนหลอกอ่ะ บางคนมันเป็นความหวังทุกคนนึกออกไหมเงินเกือบแสนหนึ่ง มีความหวังว่าจะได้ไปหาเงินที่ต่างประเทศ แต่กลับกลายเป็นโดนหลอก ใช่ไหมคะ แล้วเงินนั้นล่ะ กว่าจะดำเนินคดีกว่าจะหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวเงินก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า เออ ก็คือตอนนี้หยุดก่อนนะคะ เกาหลียังบินไปไม่ได้ ต่อให้มีใครต่อใครมาบอกว่าฉันสามารถคุยกับตม.ได้ฉันเอาเธอเข้าเกาหลีได้ ไม่มีอยู่จริงค่ะ ต่อให้คุณมีเงินล้านนะคุณก็บินเข้าอย่างนั้นไม่ได้ ตอนนี้เกาหลีปิดประเทศนะคะ นะ ก็อยากมาเตือนด้วยความหวังดี อยากให้ทุกคนได้ไปแต่ทุกคนต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอ เดี๋ยวจากเรารีบรีบลนลนมันจะกลายเป็นเราเดือดร้อนนะทุกคน เงินไม่ใช่น้อยๆนะ เดี๋ยวเดือดร้อนพ่อแม่กันไปหมดแหละ อ่ะ ยังไงวันนี้มาทำให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้ว่า หนึ่ง มีเงิน พอที่จะเข้าไปเขาจะได้เชื่อถือว่าเออเรามีเงินเพียงพอที่จะไปเที่ยวประเทศบ้านเขาสองเอกสารถ้าไม่ทำแบบ ดูดี เชื่อถือได้คุณก็ไม่ผ่านนะคะผ่านตมยากนะทุกคน อ่าแล้วก็ การแต่งตัวแต่งตัวดีเกินไปก็เข้ายากแต่งตัวดีน้อยเกินไปก็เป็นแรงงานเอาแบบกลางๆสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะยังไงคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะใครอยากให้สาทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์มานะคะเหมือนพี่ท่านนี้ก็คือหนูทำให้แล้วนะคะ สงสัยเรื่องอะไรก็คือคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวสามาเปิดอ่านนะคะเพราะว่าตอนนี้สาห่างหายจากการทำคลิปมาหลายคลิปมาก หลายหลายวันแล้วนะ เพราะว่าเดินทางจากตรังมาอุบลนี่ก็มาอยู่อุบลประมาณสามวันสี่วันแล้วนะคะเพราะว่าสาก็มีงานมีการที่ว่าทำเนาะไม่ได้ทำ YouTube แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้นแต่ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆเอ็นดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเผื่อได้ ค่ากินขนมเด็กๆเนาะอ่าเดี๋ยวสาจะมาบอกนะเดี๋ยวสาจะมีพี่ที่รู้จักอยู่ที่เกาหลีถ้ามันเกาหลีมันเปิดเมื่อไหร่สาจะรีบมาอัดคลิปบอกทุกคนเลยแน่นอนนะคะตอนนี้อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อใครนะทุกคนเขาเอาเป็นแสนนะทุกคนเขาไม่ได้เอาถูกๆนะเขาเอาเป็นแสนเลยนะทุกคนอย่าไปหลงเชื่อให้กับคนคนมิจฉาชีพแบบนี้เขาไม่ได้หวังดีกับคนไทยอย่างเราหรอกค่ะ นะถ้าใครมีโอกาสอยากไปจริงๆรอให้โควิดหายไปสอบแบบถูกกฎหมายนะคะ แต่ตอนนี้แบบถูกกฎหมายก็ยังไปไม่ได้เลยค่ะทุกคนขนาดสอบแล้วเรียกแล้วก็ยังไปไม่ได้นะเพราะว่าโควิดเกาหลียังค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะคะยังวันนึงยังติดเชื้อ สองสามร้อย คนขึ้น นะยัง สองสามร้อย อัพอยู่เลยยังไงก็คลิปนี้ ฝากไปก่อนนะคะฝากฝากไว้เท่านี้นะคะ อาจจะพูดตะกุกตะกะแล้วก็จะเอาคลิปลงทั้งอย่างนี้นะคะเพราะว่าไม่มีเวลาตัด ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆผ่านตม.ทุกคนนะคะใครที่คิดจะไปก็ขอให้ผ่านขอให้เดินทางง่ายๆนะคะไม่มีอุปสรรคอะไรวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ